แค่คุณปลอดภัยอ่ะผมก็พอใจแล้ว อิงฟ้า แกมาให้ผมที เราจะได้หนีไปด้วยกันอิงฟ้า อิงฟ้า มีอะไรเปล่า
นับจากวันนี้ไป ฉันอยากให้คุณรู้ ว่าฉันไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับคุณเลย ไม่ว่าฉันพยายามบอกตัวเองให้เกลียดคุณมากแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่เคยทำได้ ถึงแม้ว่าฉันจะยังจำอดีตของตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง และฉันก็ไม่รู้ว่าระหว่างเราเคยทำเรื่องเลวร้ายมามากแค่ไหน คุณรู้ไหมผาหลวง ฉันกลับมีความรู้สึกดีๆให้คุณตลอดเวลา จนฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณเป็นอะไรไปเพราะฉันได้อีก
อิงฟ้า คุณฟังผมนะ ผมสัญญา ว่าเราจะไม่เป็นอะไร ผมสัญญาอิงฟ้า
ฉันเหนื่อยแล้วผาหลวง ฉันเหนื่อยที่ต้องต่อสู้กับพี่เพชรแท้แบบนี้
อิงฟ้า คุณหมายความว่าอะไรอ่ะ
ฉันอยากหยุดทุกอย่าง อยากพัก ฉันขอแค่คืนนี้ได้อยู่กับคุณแบบนี้
แต่เพชรแท้ไม่ปล่อยเรามีชีวิตรอดแน่นะอิงฟ้า
พรุ่งนี้ เราจะจบทุกอย่างด้วยกัน ฉันขอแค่คืนนี้ผาหลวง ขอแค่ได้อยู่กับคุณแบบนี้
อิงฟ้า ถ้าจะอยู่เราก็อยู่ด้วยกัน ถ้าเราจะตาย เราก็จะตายด้วยกัน
ขอบคุณมากนะพาหลวง
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้อง ดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง